สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับครับวันนี้นะครับผม มิสเตอร์ พี เค Review นะครับ ขอพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บ้านสวนไร่นานะครับ วันนี้นะครับเพิ่งได้ทำการทำห้องน้ำเสร็จใหม่ๆนะครับ ตัวนี้งบประมาณนะครับ รวมค่าช่างรวมค่าของอะไรทุกอย่างนะครับ รวมค่าสร้างอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ อยู่ที่ ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องน้ำ ห้าหมื่น บาทมีอะไรบ้างนะครับ ห้องน้ำ ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ตัวห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับมีระบบน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวท่อยาวนะครับ ยาวไปนู่นนะครับนู่นแล้วก็ไปเป็นก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็ มีอ่างล้างหน้านะครับ มีกระจก นะครับ มีหลังคาลูซิ่งนะครับ เป็นโครงเหล็กนะครับ เป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นปูนเปลือยนะครับ อ่าเป็นปูนเปลือย อ่าโอเคนะครับ แล้วก็จะมี สวิตช์ปลั๊กไฟนะครับ หรือว่าคัตเอาต์นะครับ ในกรณีที่เป็น นี่นะครับ ก็คือถ้ามีไฟ มาเกินนะครับ มันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ โถฉี่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ มีถึงโถฉี่ด้วยนะครับ ในราคา ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ขนาดอยู่ในทุ่งนานะครับ ที่แม่ผมได้มาทำ อ่าแกจะทำเป็นเหมือนกับบ้านสวนนะครับ ที่เอาไว้รองรับเพื่อนนะครับ หรือว่า แขกนะครับ ผู้มาเยือนนะครับ มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นโครงเหล็กเปลือยนะครับ เพื่อจะให้ลมมันเข้า แล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ประตูนะครับ เป็นประตูพลาสติกสีเทานะครับ ก็ นี่ครับ อ่า เป็น นี่ครับ แต่แน่ๆ โอ้โห แบบ ไม่เชื่อว่าอยู่ในท้องไร่ท้องนานะเนี่ย เนี่ยครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตนะ คือระบบไฟนะครับ ระบบอาบน้ำระบบประปาอะไรทุกอย่างครบนะครับ แต่ก็ทำในแนวของปูนเปลือยนะครับ ปูนเปลือยแล้วก็ ลายนะครับ น่ารักมากนะครับ ลายเป็ดด้วยนะครับ ลายเป็ด นี่ครับ ห้องน้ำมีชักโครก อย่างดีนะครับ เป็นที่อาบน้ำนะครับ แล้วก็มี ที่ชุยที่ฉีดชำระนะครับ นี่ นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องด้วยลาย ลายหินนะครับ ลายหินนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ ส่วนระบบไฟนะครับ อยู่ที่ท้องไร่ท้องนาเรานะครับ ก็จะประหยัดไฟโดยการใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าสายเรายังไม่ได้เก็บเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งเอามาติดวันนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ แต่ก็นี่แหละอยู่ในท้องไร่ท้องนานะครับ แม่บอกว่านะครับ อนาคตนะครับอาจจะออกมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะสร้าง ตัวบ้านนะครับอาจจะเป็นบ้านสวนหรือว่าอาจจะเป็น เขาเรียกว่า จุดชมวิวหรือว่าจุดพักผ่อนในยามแก่เฒ่าแก่ชรานะครับก็ นี่ครับก็จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้นะครับที่จะทำนี่ก็คือตรงนี้ที่ที่ทำเนินดินไว้นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นตัวบ้านนะครับส่วนตัวบ้านเนี่ยนะครับก็กำลังคิดอยู่ว่าจะสร้างเองหรือว่าจะ สั่งบ้านน็อกดาวน์ที่เป็น อของขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันของสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับที่อยู่กาฬสินธุ์นะครับ ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามรับชมตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ส่วนจุดไฮไลท์นะครับของจุดนี้นะครับก็จะเป็นเรือนแพนะครับ เรือนแพ เอ่อ กลางน้ำอ่าเรือนแพกลางน้ำนะครับแล้วก็จะมี สามารถอ่ารองรับได้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ คนได้เพราะว่าถังที่เราใส่ไปยี่สิบถังนะครับก็ถังตกถังละห้าร้อยก็เฉพาะถังก็ ห้าหมื่น เอ้ย สองหมื่น บาทแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็บรรยากาศ ในภาพรวมนะครับก็จะมีในส่วนของ ต้นอินทผลัมนะครับ ในภายภาคหน้าเราก็ไม่รู้ว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับก็ปลูกไปก่อนนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับนี่คือบ้านสวนกลิ่นลั่นทมสาขาหนึ่งนะครับซึ่งแม่ผมได้ทำการ บูรณะนะครับ จากแหล่งที่แบบว่าดูไม่ได้จนกลายเป็นแบบแหล่งที่สวยงามมากนะครับตอนนี้ นะครับตรง อรอบขอบสระนะครับก็จะเป็นในส่วนของ หญ้าเนเปียนะครับตอนนี้เขียวชอุ่มสวยงามเลยนี่ครับ แล้วก็บรรยากาศยามเย็นเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหแบบเหมาะแก่การนั่งกินนะครับ นั่งกินหรือว่า นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็ เราอาจจะเอาแพไปอยู่กลางน้ำอะไรเงี้ยนะครับก็ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็ นี่คือบรรยากาศในภาพรวมนะครับที่วันนี้ผมได้พาทุกท่านนะครับ ว่าจะพาทุกท่านมารีวิวแต่ห้องน้ำแต่วันนี้นะครับขอพาทุกท่านมาดูบรรยากาศ สวยๆงามๆนะครับที่อยู่ณบ้านสวนกลิ่นลั่นทมสาขาหนึ่งสกลนครนะครับ ท่านไหนนะครับที่เป็นเพื่อนผมญาติพี่น้องหรือว่า ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆ สกลนครอากาศอำนวยนะครับก็เรียนเชิญนะครับก็สามารถที่จะมาเที่ยวมาเล่นมาศึกษาดูงานได้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าเราก็รับ ให้ทุกท่านมา พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับก็ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บอกได้เลยว่าครอบครัวมาทีไรก็มีความสุขนะครับเพราะว่า หนึ่งความสวยสองคืออุดมสมบูรณ์แล้วก็สามคือความเพียบพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับห้อง ส้วมหรือว่า อนาคตจะเป็นตัวบ้านที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์ Pk พิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับกับรายการ มิสเตอร์ Pk Review นะครับขอพาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมา รีวิวบ้านสวนนะครับสาขาหนึ่งนะครับอัปเดตจาก คลิปที่แล้วแล้วผ่านๆมาหลายๆเดือนนะครับก็เดี๋ยวเรา จากนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการก่อสร้างบ้านหรือว่านำตัวบ้านมาใส่แล้วนะครับจะสวยงามขนาดเดียวเราเราค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็ขอพาทุกท่านมาดูในภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า